Sin gota de viento. Vamos, absolutamente ideal para jugar. ¡Menudo disparo! ¡Gol! Ya tenemos el primer gol.
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง ไอ เอส Gaming นะครับผม วันนี้ก็เป็นการแข่งขันครับเกมลีกนะครับผม พบกับตะฟุกนะครับตะฟุก หัวขับ FTBA นะครับผม ก็วันนี้เป็นเกมที่สองนะครับที่กลับมา พบกันนะครับ เป็นเกมลีก เย่าเยือนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมที่สองที่วนมาพบกัน เกมก็ค่อนข้างสนุกเช่นเคยครับผม กับตะฟุกนะครับก็ คุ้นเคยกันดีสเต็ปการเล่นจังหวะการเล่นการขึ้นบอลการ เข้าทำนะครับสนุกสนานครับผม เร้าใจครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันในเกมครับ ต้องบอกว่าเกมก็แลกกันสนุกครับมันสูสีครับผม ไม่มีใครได้เปรียบใครนะครับผม
Saludos, bienvenidos y gracias por unirse a esta retransmisión en directo.
ผมก็เป็น
Tenemos por delante un partido que puede ser el aperitivo perfecto para lo que va siendo una tarde bastante aburrida.
ทีมเยือนนะครับ ในเกมนี้ครับ เป็นเกมลีกเกมที่สองครับมาดูกันครับ ฝ่ายตะฟุกเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นนะครับผม
El clima es
ก็มาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะ
absolutamente ideal para la ocasión.
ครับ
Un cielo completamente azul y además sin gota de viento.
โดนดักได้ครับลูกนี้
Vamos,
แล้วตะฟุกทำเกมสวนขึ้นมาเลยนะ
absolutamente ideal
ครับผม
para jugar.
แล้วเป็นจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห
¡Menudo Ya tenemos el primer gol y solo, solo pasado unos instantes.
จังหวะเดียวหายเลยครับผมจากการสกัดขึ้นมาแล้วพลาดครับตะฟุก ตัดบอล
Pues no han tardado mucho, ¿no?
คืนไปได้แล้ว
Esa es la forma de dar un golpe sobre la mesa.
ก็สวนกลับมาจังหวะนี้หายเลยครับผม
Una definición de
โอ้โห คมจริงๆครับโอ้โหไม่ ไม่ให้ปล่อยจังหวะให้พลาดเลยครับลูกแบบนี้ ก็โดนนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
No hemos tenido que esperar mucho para ver el primer tanto.
โดนขึ้นนำ แล้วครับเราก็เป็นฝ่ายได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นขึ้นมาครับ โดนตัดได้อีกแล้วครับ
Mataus. Ahí está, para recuperarla.
ตัดบอลขึ้นมาครับ วนจะจ่ายไม่ได้ครับตะฟุกเข้าบอล
¡Oh, sí ha impuesto a su rival!
ดักทางบอลดีมากครับผม
Beckham.
แต่ลูกนี้ก็โดนสวนอีกแล้วครับ
Vieira. La ha dirigido de maravilla.
โดนไม่โดนดักได้ครับผมโอ้ นิดเดียวครับ
Vaya, con lo que podía haber cambiado la cosa.
Buah, llega justo a tiempo para realizar el corte, ¿eh? Es muy arriesgado hacer eso cuando te superan el número,
จะได้ สวนกลับบ้างแล้วนะ ครับโอ้ พลาดอีกแล้วครับนี่
pero si no queda otra es la mejor decisión.
จังหวะแบบนี้ผมพลาดบ่อยครับเกมนี้ จังหวะจะได้สวนกลับแต่ส่งบอลขึ้นมาแล้วพลาด
Messi.
นะครับ
¡Qué buen control!
บอลเลยกองหน้าครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยเหมือนกันครับพูดไม่ทันขาดคำเลยครับผม โอ้โหแล้วสวนกลับลูกนี้ โอ้แรดฟอร์ดยิงลูกนี้หายเลยครับโอ้ เป็นจังหวะผิดพลาด
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo con esa transición rápida y contundente entre defensa y ataque, ¿eh?
นะครับผิดพลาด ของเขานะครับ ประตูเขาวิ่งออกมานะ ครับแล้วผมส่งลูกนี้เห็นช่องโล่งๆแล้วก็ยิงเลยครับเนื่องจากประตูเขาไม่ได้อยู่
Contragolpe perfecto.
บริเวณเส้นหน้าประตูนะครับ ประตูเขาวิ่งออกมานะครับทำให้ผมยิงตีเสมอได้ครับลูกนี้
Continuamos la retransmisión con empate en el marcador.
เอาละครับสนุกแล้วครับผมเกมกลับมาเท่ากันแล้วครับตอนนี้
Estos son los minutos más peligrosos, ¿eh? Estaban aún celebrando el gol y mira, les han empatado.
ฟุกได้ทำเกมบุกขึ้นมาตัดได้ครับผม
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
สวนขึ้นไป ก็ ต่อบอลขึ้นมาครับ
Vieira y la juega hacia la izquierda.
นี่ เกือบ พลาดครับ
¡Qué bien la ha peleado!
โอ้แล้วโดนตัดบอลคืน
Se ha quedado con la pelota.
ไปได้ครับผม
Una lección de juego combinativo.
ฟุกสวน แล้ว ตัดบอลคืนมาได้ครับ สายจังหวะนี้แทงจังหวะเดียวครับ
La controla Forlán.
ผม
Ese pase tiene buena pinta.
เบคแฮมทำไง เบคแฮมยิงลูกนี้หายเลยครับผมโอ้โห ขึ้นนำแล้วครับผม
Ese tanto subirá al marcador.
โอ้ด้วยการสวนกลับเร็วลูกนี้นะครับเป็นจังหวะชิ่งหนึ่งสองแล้วเบคแฮมวิ่งทำทางไปครับลูก นี้
Y con eso se culmina la remontada.
โอ้โหฟอร์ลันแตะให้แล้วเบคแฮมเข้าขวาปั่นเสาสองหายเลยครับผม
Ese disparo ha seguido una trayectoria perfecta, sencillamente excepcional.
นี่ครับแตะมาลูกนี้เบคแฮมเข้า เขตโทษได้
Ha sido fantástico, ¿eh?
มีจังหวะ หักนิดนึง
Mucha gente se queja de la pelota reglamentaria que se utiliza hoy en día,
แล้วปั่นเลยครับ เสาสองเรียบร้อย ครับผมโอ้โห
impredecible su trayectoria, y es verdad, ¿eh? Pero parece que él sabía perfectamente
สวยงามครับลูกนี้ขึ้นนำแล้วครับผม
dónde dirigir el disparo.
ขึ้นนำได้แล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง
Cielo medio del esférico.
ตะฟุก ได้เขี่ยบอลเรื่อยๆขึ้นมาครับ
Tienen un gol de ventaja.
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
บอลขึ้นมาแล้ว จังหวะนี้ทำจริงเข้ามาแล้วยังไงครับโอ้โหไม่ได้ยิงครับโอ้โหติด
Sí, señor. ¡Qué bien salió al corte!
สกัดไว้ทันครับผมนิดเดียวครับ โอ้เกือบโดนเหมือนกันครับลูกนี้ ดีแล้วแคมเบลวิ่งมาตัดบอลไว้ทัน
Recuperan la pelota. Messi.
แล้วสวนกลับขึ้นมาลูกนี้ครับผมจะได้ อีกหนึ่งประตูหรือไม่ครับผม
Pase en profundidad a Forlán.
อ้าวตัดมาลูกนี้แรดฟอร์ดยิงสวนหายเหมือนกันครับโอ้โห
Llega la ocasión. Golpeó el palo con confianza.
จังหวะสวนลูกนี้ครับ
Y ahí está el resultado. ¡Es gol!
โอ้เป็นการทำขึ้นมาสาม คนนะครับโดยการชิงหนึ่งสองหนึ่งสองมาสามคนนะครับแล้วจบที่แรดฟอร์ดครับยิงสวน
Se los están merendando.
เข้าไปเลย ครับผมยิงสวนทางกับตัวผู้รักษาประตูนะ
Lo tenía claro. Siempre, siempre lo ha tenido.
ครับ นี่แตะให้โดยเบค
La defensa tenía que marcar a este jugador por encima de cualquier otro, porque si no pasa esto.
แฮมนะครับดูนะ ครับโอ้โหสวน ครับผมประตูไปอีกทางหนึ่ง
Alguien lo tenía que haber vigilado de cerca, porque si no al final ocurre esto, gol.
ยิงสวนไปอีกทาง แล้วก็ขึ้นนำแล้วครับผม สามประตูต่อหนึ่งครับ
Amplían la diferencia a dos tantos.
เราได้สามประตูแล้วครับผมดู ว่าตะฟุก
Parece que los han dejado aturdidos, ¿eh? Y empiezan a parecerse a una apisonadora.
ตะฟุกจะ ยิงคืนจะแก้เกมยังไงครับผม
Y espera, que todavía...
อ้าวแล้วลูกนี้พลาดโอ้โหติดเซฟครับ
Fernando Torres.
โอ้
Paradón espectacular.
น้อยเออแบบ
El portero aquí le ha salvado totalmente la papeleta a la defensa, ¿eh?
สะใจนะ ครับเซฟได้ตรงนี้ โอ้โหแล้วดูหลุดมาจังหวะนี้ยิงโอ้โหนอยเออร์ล้มตัวเซฟไว้ทันครับ เกือบเป็นประตูเหมือนกันครับผม โอ้สะใจเลยนอยเออร์ลูกนี้ครับผม เซฟไว้ได้ครับ แล้วก็ได้เปิดมุมเข้ามาลูกนี้มงสกัดออกไปครับผม แล้วฮาลอสยิงลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ประตูตีไข่แต่ไอตีตื้นขึ้นมานะครับผม
Va a lanzar el córner.
ยังสองยังหนึ่งสามอยู่ครับยังไม่สองสามนะครับผมยังไม่ได้ประตูตีตื้นนะครับ
Logra despejarla.
แล้วก็สกัดออกไปลูกนี้
Busca la volea.
ได้ทำเกมขึ้นมาครับเตะยิงไกลลูกนี้ครับไม่มีอะไรครับตะคุบไม่ได้
Hombre, reaccionar es importante y con ese tipo de disparos pueden hacerlo también, recuperar la esperanza.
แล้ว ก็จะสวนอีกแล้วครับ ผม
Eso me parece clave.
ไปแล้ว
Vieira.
ขึ้นมาแดนไกลแล้ว
Rashford. Pase en profundidad a Forlán. ¡Qué control del pase!
ชิงหนึ่งสองหนึ่งสองหลุดแล้วครับลูกนี้แต่แรดฟอร์ดยิงอีกทีหายเหมือนกันครับโอ้โห
¡Es un gol!
ทำเกมสวนขึ้นมาสองสามจังหวะแบบนี้นี่ใช้ความเร็วของแรด
Si siguen así, la goleada puede ser escandalosa.
ฟอร์ดครับแตะทีเดียวแล้วยิง เลยครับผมโอ้โหคมจริงๆครับแรดฟอร์ด
Es el jugador más peligroso y seguro que marcar lo yo no lo puedo creer.
โอ้ ดูครับ หนึ่ง สองหนึ่งสอง
Un jugador de esta calidad no puede hacer lo que quiera.
เข้ามา ครับแล้วจังหวะนี้หลุดหายแตะหนึ่งทีบอลเด้งแล้วก็ใส่เลยครับผม
Esto no hay que pase.
Y con esto completa su hat-trick.
เรียบร้อยครับ โอ้คมจริงๆครับแรดฟอร์ดใครที่ยัง ไม่มีตัวนี้
Juego muy duro para la defensa, la verdad.
ผมผมบอกเลยว่าพลาดมาก
Lleva todo el partido atacando de forma implacable.
ครับผม ก็เป็นประตูขึ้นนำลูกที่สี่แล้วผม
El partido se reanuda con una ventaja de tres goles.
ตาฟุกก็บุก มาครับจะทำเกมสวนมา ดักได้ครับผม
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
ไปสวนได้ไม่ ได้ทันไม่ทันครับลูกนี้
La controla Forlán.
โอ้โห
Llega y se la lleva de calle.
กดผิดครับผมจะส่งมาฝั่งนี้ส่งกลับไปให้เมสซี่เฉยเลยครับผมแล้วก็จบ
Y acabamos de oír el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
เกม ครึ่งเวลาแรกไปนะครับผมโดย การขึ้นนำ
Yo creo que tienen el partido controlado y eso les hace tener seguridad en sí mismos.
สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับผม
Qué importante es eso, la seguridad en ti mismo, qué importante.
แล้วเดี๋ยวเรา มาดูครึ่งหลังว่าตาฟุก
Tienen a la vuelta de la esquina el paso a la segunda ronda ya.
เอ่อ จะแก้เกมแบบ ไหนจะวางตัวแบบไหนลงมาเล่นในเกมที่
Nos vamos al descanso con un equipo que a base de goles ha puesto tierra de por medio en el marcador.
สองนะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ว่าตาฟุกจะมีแท็กติก อะไรมาแก้เกมหรือเปล่า
Veremos si logran mantener la ventaja y ese ritmo en la segunda parte.
ครับผม เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ เป็นฝ่ายได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับ
Empieza la segunda parte.
แล้วครับ จังหวะนี้จ่ายแทงทะลุไม่ถึงครับผมอีกที ไม่ได้ครับโดนตัดบอลได้ครับ
Cruyff. Esto huele a contraataque.
โดนสวนแล้วจังหวะนี้ฝั่ง ดักได้ครับดักได้ ยังไง บอลค่อนข้างถูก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 นะครับ
Messi.
โอ้โห
Pareció falta
เมส
y el árbitro la señala.
เมสซี่โดนเสียบแบบนี้เหลืองไหมครับจาน
El árbitro decide no sancionarlo con cartulina.
โอ้โหวิเอล่านะครับดูครับ
Lo podría haber hecho perfectamente.
จังหวะเข้าบอลลูกนี้มาทั้งตัวเลยครับโอ้โห เข้าหนักนะครับผมถึงจะโดนบอลแต่ก็เป็นจังหวะที่เข้าค่อนข้างหนักนะครับผม แล้วก็ได้ยิงฟรีคิกนอกกรอบระยะไกลลูกนี้ครับ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นคาร์ลอสแล้วครับผมเท้าหนักตีนหนักและลูกไซด์ จังหวะลูกไซด์ได้นะครับผม ค่อนข้างไกลนะครับสามสิบกว่าหลาเกือบสี่สิบหลาครับแล้วก็ปั่นลูกนี้นะครับ จริงลูกนี้เข้ามาครับโอ้โห
Ha parado Alisson.
ปัดได้ครับผมโอ้ย
Buena parada.
โอ้โห กะสามเหลี่ยมแล้วนะครับ
Desde esta distancia es dificilísimo marcar, pero bueno, cosas más raras se han visto.
ประตูปัด ออกไปได้ครับผม โอ้โห สนุกจริงครับเกมนี้ ได้เปิดมุมอีกทีครับโอ้กดผิดครับ ผม
La juega en corto.
โอ้ยตายเลยครับเสียหายครับผม โอ้จากเกมบุกกลายเป็นเกมรับเลยครับตอนนี้ อ้าวแล้วแล้วค้างครับผมตัวค้างครับผม กดเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
Siempre es bueno que un delantero baje y realice labores defensivas.
โอ้โห จะกดเปิดให้ตัวกลางนะครับกด ผิดเฉย
Los equipos suelen defender cada vez más arriba, así que es bastante habitual ver ese tipo de jugadas.
เลยครับผม แล้วโดนสวนแล้ว จังหวะนี้ พลิกบอลขึ้นมาได้ พลิกขึ้นมาโอ้โหตะฟุกครึ่งสองนาทีดักได้ครับผม
Fernando Torres.
อ๋อโดนสวนอยู่ ยังไงครับ
Ahora que tiene el balón puede crear un nueva disparo.
ยิงหนึ่งสองโยฮันครับยิงลูกนี้หายเหมือนกันครับโอ้โห
El tanto subirá al marcador.
โอ้โหเป็นจังหวะสวนกลับขึ้นมาแล้วไม่พลาดเลยครับ โอ้แล้วโยฮันครับอยู่ใน เส้น
Quizás ese gol les dé esperanzas de meterse en el encuentro.
กรอบหน้าประตูเลยครับผม ในเส้นเขตโทษเลยครับ โอ้ยิงลูกนี้นี่แบบ
Un gol fantástico en todos los sentidos.
โอ้แตะหลบนิดเดียวครับแล้ว มีช่องยิงดูครับเรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห มันแล้วครับโดนตีตื้นขึ้นมาแล้วครับผมสองประตูต่อสี่แล้วครับ ดูว่าตะฟุกเขาจะแก้เกมยังไงครับผมตอนนี้ได้คืนมาหนึ่งประตูแล้ว เดี๋ยวมาดูกันต่อฮะ โอ้ก็เปลี่ยนเยอะเลยนะครับผมเปลี่ยนสามตัวเลยนะครับ แรชฟอร์ดลงมาแทนตอเรสนะครับ โรนัลดินโญ่ลงมาแทนมาเทอุสนะครับ เปลี่ยนทั้ง แผงครับสามตัวครับผม
Y se viene un cambio de jugadores. La remontada parece un poco más posible.
มาดูเกมกันต่อครับครึ่งหลัง
Solo pierden por dos goles.
หกสิบนาทีแล้วครับผมเหลือเวลาอีก
Es una delicia ver tocar el balón a este equipo.
สามสิบ นาทีนะครับก่อนทดเวลา เปลี่ยนบอลขึ้นไป โดนตัดได้ครับผม มาแล้วตะฟุกทำเกมสวนกลับขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้
Ronaldinho.
Bueno, con la ventaja en el marcador puede ser un buen momento para replegarse, cerrar filas y esperar ya simplemente el pitido final.
ยังไงครับ โอ้แล้ว ลูกนี้น่ากลัวมาก ดักไว้ได้ครับผม
¡Lo intercepta!
ไปแล้ว
Beckham.
สวนกลับมาแล้วครับผม โอ้โหโดนตัดได้อีกแล้วครับแม่เขาก็เข้าบีบเร็วนะครับ
Pase en profundidad a Rashford.
ครึ่งหลังมานี่เล่นค่อนข้างระมัดระวังมากเลยครับผม
Quiere zafarse de la defensa.
แล้วลูกนี้ยิง ไม่ได้ครับติดครับผมดักได้
Decide mandarla hacia adelante.
สวน กลับแล้วลูกนี้แทง
A ver qué se saca de la manga.
ทะลุ ไม่รู้ถึงไม่ถึงนะครับ
La controla Messi.
แทงลูกนี้โอ้ โหติดนิดเดียวครับผมโอ้โห
¡Qué bien se ha colocado! Un trabajo encomiable en defensa.
ติดแบบจังหวะแบบนิดเดียวครับจะ
Una exhibición de toque.
จะพ้นไม่พ้นจะผ่านไม่ผ่านนี่ติดตลอดครับผม
Espectáculo para la grada.
เบียดเอาบอลคืนไม่ได้ครับ ติดต่อไปที่ คาร์ลอส
Quería intentar una acción individual y ha estado a un paso de conseguir llevarla a buen puerto.
มาแล้วครับแดนกลางถึงเมสซี่ ไปแล้วครับ สวนกลับลูกนี้แตะ ได้ไม่ได้ครับ
Recibe el balón.
มาแล้ว มาแล้วยิงไม่ยิง
A ver qué inventa ahora.
ส่งให้แรดฟอร์ดยิงลูกนี้โอ้โหไม่ถึง บอลครับผมโอ้โห
Menuda línea de pase.
พลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายครับผมโอ้โหบอลผ่านหน้าประตูไปครับแม่ล้มตัวยิงแล้วครับแต่มันไม่ถึงจริงๆครับลูกนี้ โอ้โหเกือบได้ประตูที่ห้าครับ มาดูเกมกันต่อครับผม
Pase en profundidad a Rashford.
สวนขึ้นมาลูกนี้ดักไว้ได้
Un corte providencial.
ไปได้แล้ว ทำไง เมสซี่
Beckham.
เมสซี่ไปที่เบคแฮมครับผม
Balón en largo.
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ ดโดนดักอีกแล้วครับโดนปิด
Ha visto cómo la defensa lo ha hecho mejor que él y le ha impedido que finalizara la jugada.
โซเลสอีกแล้วครับ มาแล้ว สวนจังหวะนี้
Roberto Carlos.
ถึงไม่ถึง ครับ
La manda arriba.
ถึงครับผม ตัดเข้ามาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงฟอร์ลันครับ ยังไม่ถึงฟอร์ลันครับยังไม่ได้ประตูที่ห้านะครับผมแล้วก็เกมก็จะหมด
Balón para arriba. Y en el cartel luminoso, dos minutos más.
เวลาแล้วครับทดเวลา สองนาทีนะครับผม
Vieira.
มาแล้ว
Gran juego de toque.
เวลาสองนาทีครับ
Rashford prueba el disparo.
แล้วก็ยิงจังหวะนี้ action สุดท้ายครับ
Se ha ido fuera por milímetros.
โอ้โห หมดเวลาไปครับก็ชนะไปด้วย
Se acabó. El árbitro acaba de señalar el camino de los vestuarios.
สกอร์ สี่ประตูต่อ สองนะครับผม
Casi todo el mundo hubiera arrojado la toalla, pero esta gente es indestructible.
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
Tiene un corazón de hierro. ¿Cómo has visto el partido?
ผมจะได้ ทำคลิปต่อไปนะครับถ้ามี เวลานะครับ
Este partido deja una cosa clara.
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
Si tienes jugadores para ello, tienes que atacar por el centro.
เวลาทำคลิปเลย ครับเนื่องจากงานค่อนข้างเยอะนะครับผม
Es muy importante saber atacar por el centro,
เกม นี้ก็เป็นเกมลีก นะครับแต่เก็บ
con jugadores rápidos, hábiles.
มาไฮไลท์ มาให้ดูกันสนุกสนุกนะครับ
Y eso ha sido la victoria.
สำหรับใครที่ ชอบก็ฝาก
Y termina así el espectáculo.
กดไลค์กดแชร์กด
Gracias, Julio.
Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
No hay tiempo para más.
ก็
No, en serio, gracias a ti.
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ
Es un placer estar aquí.